จ้ามันก็ต้นใหญ่หลายพันหลายแนวแกเอ้ยจ้า ต้นใหญ่ๆนะ ก็รุ่นหัวคือกันแต่จ้า หัวมันก็ น่าจะคืออยู่นะดินแยะดินแยกแตกเตอะเติน แต่ราคาจ้าอีที่นี่ อะไรไม่รุ่นเท่าราคาดอกเอ้ย จนมาถึงปันนี้หลายคนยังบ่นว่าโอ้ยมันปีนี้ไม่คุ้มค่าเหนื่อย จ้า ก็ทำกันก็อยากได้ราคาหลายๆบาทนะเนาะแกเนาะ หัวก็อยากได้หลายราคาก็อยากได้หลายเป็นเรื่องธรรมดาแหละคนทำ นะก็รุ่นทุกอย่างแกเอ้ย ว่ามันจะออกมารูปแบบไหน โอ้สมัยปู่ย่าตายาย ถึงมันไม่ได้อะไรหลายแต่มันก็อยู่ได้อย่าง มีความสุขเพราะว่าส่วนใหญ่อาหารการกินเราก็หากินเอาตามธรรมชาติ นะค่าใช้จ่ายก็ไม่ค่อยมี จ้า แต่เดี๋ยวนี้โอ้จิปาถะสารพัด ยิ่ง เจริญยิ่งทันสมัยยิ่งค่าใช้จ่ายมากมายก่ายกอง ไหนจะค่าไฟไหนจะค่าน้ำ นะ ไหนจะค่าโทรศัพท์ไหนจะค่าโทรคมมากมายหลายสิ่งอย่าง แต่กี้แต่ก่อนมันไม่มีเด้แกเอ้ยน้ำก็กินในคลองหนองสาได้ จ้ะ ไฟก็ไม่ต้องอะไรมากมาย หักไม้ก่อไฟ ต้มยำตำแกงได้กินอยู่แต่เดี๋ยวนี้ปาดอีแม่เจ้า ยุค ทันสมัย ก็เรียกว่ายุคหูทิพตาทิพ ยุคย่นระยะแผ่นดินได้ยุค คน เหาะเหินเดินอากาศได้นี่แหละเขาเรียกว่า ยุคน้ำรอดรูยุคหมูขึ้นห้าง ยุคทางสั่นลงยุคหูตาก็คงยาวไกล จ้ะยุคมนุษย์ เหาะเหินเดินอากาศได้ก็รู้ปะไรจะไปเมืองนอกเมืองนาก็ลอยลิ่วไปได้ จ้ะ จะไปจังหวัดไหนใกล้ๆก็โลดแป๊บเดี๋ยวก็ไปถึงนี่ย่นระยะแผ่นดินได้ หูตาก็หูตาทิพย์จ้ะ อยู่ต่างประเทศไปถึงแล้วก็ถ่ายวิดีโอลงโทรศัพท์ ให้รู้ให้ดูให้เห็นคุยกันได้อีกต่างหาก จ้ะโอ้นี่คือยุคใหม่สมัยน้ำใหม่ ยุคน้ำรอดรูเดี๋ยวนี้ก็น้ำคลองไม่กินดอกนะต้องกินน้ำขวด ลอดออกจากรูปากขวดลอดออกจากท่อ PVC ต้องมีน้ำประปาน้ำในคลองหนองนาไม่เคยกล้าใช้ดอกอะไรนิดนึงก็ติดโรค อะไรนิดนึงก็ เป็นเกี่ยวกับผิวแต่ก่อนนี่โอ้ย มี ปูปลานาน้ำนะ มีไก่มีเป็ดนะ เอาไว้ต้มไว้ลาบไว้กินของเจ้าของ เป็ดเทศไก่บ้านอะไรอย่างนี้ แม่เดี๋ยวนี้พอแต่เลี้ยงเถอะ เดี๋ยวปศุสัตว์มาตรวจก็เป็นโรค ต้องทำลายจ้ะ นั่นเด้ เอ้ย เป็นโรคต้องทำลายก็ให้ไปกินไก่ที่เขาเลี้ยงนู่นเด้ เดือนหนึ่งจับกินได้นี่ มันจะไม่ตายหนาได้ยังไงมนุษย์เราเนาะ ไปกินสิ่งที่เขาใช้ยาใช้อะไรอัดฉีดให้มันใหญ่ เขาจะได้ทันขายของเอง เลี้ยงปีหนึ่งเด้ยังได้กินตัว เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่คือกันนะ กินตามธรรมชาติมันไม่มีโรคมีภัย แต่เดี๋ยวนี้อีแม่เอ้ย ทำไมคนยังเป็นโรคสารพัดโรคมากมายก่ายกอง เตอะตื่นออกมายิ่งแต่เบาหวาน ยิ่งเป็นมากมายนะ สมัยก่อนปู่ย่าตายายบอกว่ากินข้าวหลายๆ กินกับน้อยๆ จ้ะ คือกินข้าวหลายๆ กินกับแต่น้อย ป้องกันให้ลูกหลานกินแต่กับ เดี๋ยวจะเป็นซางไว้อีกอะ ถ้ากินกับหลายจะเป็นซาง ก็ใช้กลยุทธ์ ให้กินข้าวหลายๆ อย่างนั้นเดี๋ยวกับมันจะไม่พออิ่ม แต่หมอเดี๋ยวนี้บอกกินอาหาร กินเนื้อสัตว์เยอะๆ นะคะ กินข้าวน้อยๆ ว่างั้น ให้กินกับแต่น้อย ให้กินกับหลายๆ กินข้าวแต่น้อย คนเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าถ้ากินข้าวเยอะมันเป็นแป้ง เดี๋ยวจะเป็นเบาหวาน ว่ามันกลับกันไปหมดเลยแม่ยาย จ้ะ อะไรก็คืออะไรนี่แหละ อยู่ได้ก็อยู่ไป กับหมู่กับเพื่อนกับบ้านก็ไปได้แม่เอ้ย อาชีพที่เคยทำก็ทำไป นั่นเด้ มันทำไม่ไหวก็ว่ากันไปอีก เป็นมรดกตกทอดถึงลูกถึงหลานนั่นแหละ จ้า วันนี้ก็เลยขึ้นมาดูมัน ก็เลยมายืนกัดฟันมันเคี้ยวเล่าให้ฟังตามฤดูกาลบ้านเมืองเรานี่แหละแม่ยายเอ้ย